เรื่องราวของรถลา พาหนะใกล้ตัวเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะมองข้ามก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องประกัน นะฮะวันนี้เนี่ยจะมีประกันไทยวิวัฒน์นะฮะเปิดตัวประกันรถยนต์รูปแบบใหม่กับประกันรถ
อืม
เอ่อเปิดปิดแบบ Top-up นะคะอิสระกว่าแฟร์กว่าจ่ายน้อยกว่าจ่ายตามที่ขับจริงไม่ขับก็ไม่ต้องจ่ายค่าประกัน
อืมประกันรถเปิดปิดแบบ Top-Up เนี่ยนะคะเพิ่งเปิดตัวผ่านช่องทางออนไลน์ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้รถในความปกติใหม่หลังวิกฤตสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ครับผมก็ประกันรถเปิดปิดแบบ Top-up นี้นะฮะก็คือประกันรถยนต์รูปแบบใหม่ครับที่เพิ่มความพิเศษให้กับการทำประกันรถยนต์นอกเหนือจากการเปิดปิดประกันแล้วนะครับวันนี้ผู้ใช้งานยังสามารถ Top-up นะฮะเติมชั่วโมงประกันเองก็ได้ด้วยนะครับ ทำให้ผู้ใช้รถเนี่ยประหยัดค่าเบี้ยเพิ่มมากขึ้นราคาเริ่มต้นประหยัดถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังสามารถทยอยจ่ายค่าเบี้ยประกันนะครับตามที่ใช้งานจริงด้วย สำหรับประกันชั้นหนึ่งครับราคาเริ่มต้นต่อปีก็เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท ระยะเวลาการใช้งานนะฮะเริ่มต้นให้ที่ ห้าสิบ ชั่วโมงครับแล้วก็สามารถ top up นะฮะชั่วโมงการใช้งานได้เองตลอดเวลาผ่านทางแอปพลิเคชัน Thaivivat Motor ในราคาเริ่มต้นนะฮะสำหรับประกันชั้นหนึ่งเพียง สี่ร้อย บาทต่อทุก ห้าสิบ ชั่วโมงการใช้งานนะครับ ประกันรถเปิดปิดยังคุ้มครองนะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเปิดปิดให้อัตโนมัติด้วย
ซึ่งวาระครบ สาม ปีของประกันรถเปิดปิดมอบสิทธิพิเศษจำนวน สามพัน สิทธิ์ค่ะโดยมอบส่วนลด ห้าร้อย บาทสำหรับกรมธรรม์ประกันรถ เปิดปิดแบบ Top-up ชั้นสองบวกและชั้นสามบวกนะคะก็เป็น plus เนาะสาม plus สอง
อืม
plus และมอบส่วนลด หนึ่งพัน บาทสำหรับกรมธรรม์ประกันรถเปิดปิดแบบ Top-up ชั้นหนึ่งโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ค่ะถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะและยังทำประกันล่วงหน้าได้ถึง หนึ่ง ปีอีกด้วยถ้าประกันใครยังไม่หมดสามารถสมัครล่วงหน้าได้ด้วยนะคะเพื่อที่จะรับสิทธิ์ลดแบบส่วนลดโปรโมชั่นเอาไว้ก่อนได้เลย
ก็สมัครได้นะฮะสำหรับประกันเนี่ยนะครับก็ง่ายๆเลยนะฮะทางช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ ไทยวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือโทรไปที่ ศูนย์ สอง สองศูนย์ เจ็ดพัน
อืมนะ
อืมน่าสนใจเนาะ
ก็เรียกว่าขับเท่าไหร่จ่ายจริงตามนั้น
ก็เท่านั้น
อืม
อะไรแบบอย่างนี้อืม
เออโอเคแฟร์แฟร์